เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ณ ที่ห้องประชุมชั้นสาม สถานีตำรวจภูธรแม่โจ้ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ และตำรวจสภ.แม่โจ้ ร่วมแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาก่อเหตุ ร่วมกันฆ่าและเผาอำพรางศพ เหตุเกิดในเขตพื้นที่สภ.แม่โจ้ ต่อเนื่องสภ.ดอยสะเก็ด
สื่อมวลชนแล้วก็ที่เกิดเหตุ ที่เทพเสด็จปางไฮ ในคืนวันที่ยี่สิบแปดนะครับก็พบรถ มันก็เลย ประจบกันพอดีอันนี้เป็นความโชคดี นะครับของทั้งทางโรงพักแม่โจ้แล้วก็ทางโรงพักดอยดอยสะเก็ดนะครับก็ต้องไปต้องไปขอบคุณพยาบาลนะครับแล้วก็ขอบคุณ ตัวยามที่อยู่ข้างบ้าน นะครับซึ่งซึ่งซึ่งเป็นผู้แจ้งเหตุ นะครับ พยาบาลด้วยแจ้งดอยสะเก็ดแล้วก็ตัวยามเนี่ยแจ้งที่แม่โจ้ นะครับในบ้านล้างทำความสะอาด นะครับส่วนในต้นก็กลับไปบ้านที่ป่าตันนะครับนัดนัดมาตอนเย็นเพื่อที่จะเอาศพไปทิ้ง นะครับ ต้นก็กลับมาช่วงเย็น ก็รอจนกระทั่งสองทุ่ม ครั้งแรกว่าจะไปทิ้งที่ดอยสุเทพแต่ว่าช่วงนี้ดอยสุเทพฝนตกปิดอยู่ นะครับในต้นก็ แนะนำที่ใหม่ว่ามันเป็นที่เปี่ยว วชิรวิทย์หรือเสือคนเจ็บเนี่ย มาที่บ้านมาเก็บของมันก็สงสัยละใครก็ไม่รู้เอารถของ คนคนเจ็บเนี่ยมา มาเก็บของที่บ้านมันก็ถ่ายวิดีโอไว้ นะครับ ก็สงสัยแล้วตอนเช้ามันสงสัยมันก็เลยเข้าไปที่บ้าน ปรากฏว่าในบ้านของในจำนวนหนึ่งซึ่งมีเงินละเสือรู้ละ ไอ้ก๊อฟคนตายมีเงินก็ไปทวงถามไอ้ก๊อฟที่ใส่เสื้อ เสื้อมาเนี่ยนะฮะ คนตายคนขวาพอวันที่ยี่สิบแปด ก็มีการวางแผนใหม่ นะครับ ทำทีว่า บอกก๊อฟมีรถมาให้ดู เสือบอกก๊อฟมีรถให้ดู คันหนึ่งคันสีฟ้านะครับจอดอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ไอ้พอดีก๊อฟก็จะขอยืมเงินอีกก็บอกไม่ให้ตกส่วนในเสือเนี่ย นะครับขับรถซูซูกิของคนตายต่อท้าย นะครับแล้วก็เตรียมน้ำมงน้ำมันมาเพื่อทำการอำพรางเผาอำพรางเรียบร้อย ต้นก็ ออกมา เตรียมค้อนให้ต้นถือไว้ส่วนไอ้เสือก็จะมีสักกระเบือ พอให้สัญญาณปุ๊บ ไอ้ต้นออกมาร่วมกันทำร้ายฆ่า ไอ้ก๊อฟตาย นะครับช่วงฆ่าประมาณบ่ายสามสิบห้า บ่ายสามสิบห้านะครับ วิ่งขึ้นรถ คันที่ต้นขับทางขวามือปรากฏว่ารถมันไหล รถมันไหลขามันก็เลยเข้าไปใน โชคไม่ดีของคนทำคนทำชั่วนะฮะขาก็เข้าไปในล้อรถก็ทับขาหัก นะครับส่วนไอ้รถไหม้ก็แทนที่จะตกเหว ก็ไหลไปชนไอ้ barrier ไอ้ข้างทาง นะมีผู้นำไปรักษาที่โรงพยาบาล ดอยสะเก็ดนะครับ เนื่องจากเนี่ยมันมันโชคดี ที่ทาง พยาบาล เขาเป็นคนตรวจสอบนะครับเรื่องนี้ก็พอพอ ผู้บาดเจ็บไปถึงโรงพยาบาลปรากฏว่าตอนนั้นให้การไม่ได้นะครับ
ครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ผู้ต้องหาอันนี้นะครับไม่ไม่ไม่สมัครใจที่จะไปชี้ที่เกิดเหตุครับ เดี๋ยวสักครู่ก็คงนำตัวไปฝากขังครับเพราะว่ามีเวลาแค่ครึ่งวัน
เชียงใหม่เราก็ได้รับรางวัลเป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในอาเซียนนะครับรอง อันดับหนึ่งนะครับเหนือสิงคโปร์ตัวนี้ก็ได้เพราะว่าทีมงานเราร่วมมือร่วมใจหนึ่งก็คือการป้องกันเหตุ สองมีเหตุเนี่ยไม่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 ปล่อยนะครับ
ผู้บัญชาการกับไอ้คดีเนี่ยแรงจูงใจที่ผู้ต้องหาทั้งสองก่อเหตุกระทำความผิดนี้มาจากอะไร
คือคือแรงจูงใจ ผู้ต้องหาคนแรกเนี่ยเนื่องจาก เป็นผู้ปล่อยกู้ แล้วผู้ตายเนี่ยได้เงินมาแล้วไม่ไม่มาชำระหนี้ อันนี้ก็เกิดความโกรธแค้น ส่วนผู้ต้องหา คนที่สอง ก็คือมีหนี้สินล้นพ้นตัว นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
เคลียร์นะ โครงการนี้ดีนะมีคดีจับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีคดีไหนที่จับไม่ได้ แล้วผมหมดเงินไปเยอะละ
อุบัติเหตุแล้วรู้สึกศพหรืออะไรเนี่ยมันมันมันไม่ได้อยู่ตรงคนขับอ่ะมันอยู่กลางๆครับ คอนโซลด้านหลัง อ่ามันก็เลยผิดเพี้ยน เขาก็เลย เขาก็เลยเริ่มสงสัยแล้วแล้วก็โชคดีที่ว่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลเขาก็มีเซนส์ โรงพยาบาลเนี่ย คือเขาเห็นว่าไอ้เนี่ยพอมันเจ็บใช่ไหมครับไอ้เพื่อนมันก็มาส่ง ไอ้ไอ้ต้นมาส่งไอ้เสือที่โรงพยาบาล ส่งแล้วไม่ลงเลยเขาก็บอกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเป็นญาติกันอะไรเงี้ยมันต้องลงไปดูอะมันส่งเสร็จมันไปเลย แล้วมันก็คง
อณรักษ์ ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน